ก็ฆ่ากันเองก็ได้
สื่อแล้วก็ทางเชียงใหม่แล้วก็ทีมงานของสื่อ น้องแอนนี่นะครับก็เป็นคนที่นาหลายเรื่องนะครับเหตุก็เกิดมาตั้งแต่ปี 48 ตรงนี้ยังมีเรื่องที่ต้องสืบสวนติดตาม นะครับ หาตัว
ครับเหตุเกิดพื้นที่ของสก.ภูพิงอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็การสอบสวนร่วมผ่านไป ในเองผู้เสียหายฟ้องเอง ระบุนะว่าใครผู้กระทำผิดอะไรว่าไป
เจอแล้ว
แป๊บเดียวเจอแล้ว
ที่ดูหน้าตา
เอิ้นดาวเอิ้นดาวก็ได้
ที่ยังไม่ได้ระบุว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร 100% นะครับแล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเป็น ไปเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเพื่อจะไปฟ้องเอง
ท่านครับอย่างสมมติ คนสำคัญในคดีนี้
ในประเด็นนั้นในสำนวนเราก็ยังไม่ได้บอกว่าสาเหตุเกิดจากแต่เพียงว่าเราได้ข้อมูลว่าภาพสเก็ตที่เราสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นตัวคนร้าย ก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายนั้น